พร้อมยังพร้อมที่จะตอบคำถามหรือยัง
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะอ่าพี่ภาขอออกตัวก่อนนะคะ นักร้องเสียงเพี้ยน เสียงเพี้ยน เสียงเพี้ยน
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกนั่งมองเขาแม่เห็นเขาเขียนวง วงเล็บหนึ่งแม่ว่า อุ้ยเขาให้แม่แค่คะแนนเดียวเหรอ
ชื่นชอบน้องแล้วก็เป็นแฟนคลับน้อง รวมถึงทรวดทรงองค์เอว
คนดูถล่มทลายมาก เกือบหกแสนเจ็ดแสนวิว
แม่พานำชัยชนะมาฝากวู้วู้
โหคุณ
ถามจริงๆ
สุดยอด
รู้สึกยังไงบ้าง
แม่ชนะด้วยแหละ แม่ชนะด้วยแหละ แม่ชนะด้วยแหละ
มาเสียงกรี๊ดดังลั่นมาก
<laughs> ตัวเองชนะไม่รู้ว่าตัวเองชนะ แม่พาชนะอู้วู้แม่พาชนะอู้วู้